วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากกองละครคุณธรรมเยาวชนต่อต้านคอร์รัปชันครับและพระเอกละครของเราในวันนี้ครับคือพระเอกลิเกชื่อดังครับพระเอกต้อมนิรันดร์อัญชลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยครับ วันนี้มาถ่ายทำละครคุณธรรมนะครับ ก็รู้สึกว่าปลื้มใจที่ได้มีโอกาสก็ตกปากรับคำเลยตอนที่มีผู้ติดต่อไป
และบทเพลงที่พี่ต้อมของเราจะใช้ร้องในการแสดงละครในวันนี้นะครับก็เป็นบทเพลงที่แต่งโดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วย บทเพลงนี้นะครับ
มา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 สิเรามารวมกัน stop คอร์รัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดี เด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชัน ต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยเรานี้มีความเจริญ
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของละครต่อต้านการทุจริตนะครับ เพื่อนะครับรณรงค์ให้นะครับเด็กและเยาวชนรวมไปถึงสังคมนะครับ ได้ ต่อต้านเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ทรัพย์สินทางปัญญา ก็จะเป็นผลงานที่เด็ก ๆ ได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะครับผ่านนะครับ ผู้กำกับและทีมงานคุณภาพนะครับ เพื่อทำให้ภาพยนตร์มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คิดว่าท่านผู้ชมจะได้รับชมผ่านสื่อต่างๆ ทั้งสื่อหลักและก็สื่อออนไลน์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆเตรียมพัฒน์ปทุมธานีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ